คนเรามี โอกาสที่จะเลือกได้ว่าจะเอา สิ่งที่เป็นกุศลหรืออกุศล มีบางคนเขาว่า เกิดมาแล้ว ผมมีพรหมลิขิตบังคับต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเห็นแบบนี้พระพุทธเจ้าเคยติเตียนอย่างมากทีเดียว แต่บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คนที่จะเป็นขโมยคนที่จะไปฆ่าสัตว์คนที่จะไปทำประพฤติผิดในกาม ผิดศีลทั้งหลาย ก็เพราะ พรหมลิขิตก็เรียกว่าเราไม่รับผิดชอบถ้าเราไม่รับผิดชอบเราจะแก้ไขเหตุการณ์ไม่ได้ ต้องรับทุกข์อยู่ดีถ้าเวลาทุกข์มา ท่านบอกว่าคนที่สอนแบบนี้ สอนให้เราโง่ สอนให้เราไม่มีที่ ที่ป้องกันจากกิเลสของเรา กิเลสก็ได้ใจก็จึงเราจะบังคับอย่างนั้นบังคับอย่างนี้เราก็ เชื่อตามที่คนเขาว่านะก็เราก็ต้องไหลไปตามกิเลสแต่พระพุทธเจ้าบอกไว้ ว่าถ้าคนคนเราเปลี่ยนทิศทางของชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือก การกระทำในปัจจุบันได้ แล้วท่านจะไม่สอนจะไม่สอนทำไมก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ เพราะเราเปลี่ยนได้ท่านจึงสอน นี่ท่านก็ ไว้ใจเรา ถ้ามีความมั่นใจในเราเราก็แก้ไขได้ ทำกุศลได้ เราคงจะมั่นใจในตัวเองด้วย ก็ท่านวางธรรมะไม่ใช่วางวางเพื่อเทวดาหรือพรหมหรืออะไรอย่างเดียวแล้วก็วางเพื่อมนุษย์ด้วย มนุษย์เราทำได้ นิสัยอันไหนของเราที่เห็นว่าไม่ดีเราก็แก้ได้ นิสัยที่ดีเราก็เสริมได้ เราก็มีสิทธิ์ แต่คนอื่นก็พยายามไม่ให้เรามีสิทธิ์ เรื่องเรื่องการเมืองเขา แต่เรามีสิทธิ์พระเจ้าบอกว่าเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยอย่างน้อยเรามีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งที่เป็นกุศล เพราะฉะนั้นให้เลือกทางนี้ เพราะเป็นทางโปร่งเป็นทางเปิดให้เราไปสู่ความสุขได้ เราไม่ต้องไปขออนุญาตจากใครเราก็ทำของเราได้